ก็สวัสดีนักเรียนทุกๆคนด้วยนะคะ หลังจากคลิปวิดีโอที่แล้วเนาะครูได้สอนเกี่ยวกับการกำเนิดเอกภพไปนั่นเองเนาะซึ่งการกำเนิดเอกภพเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเกิดจากทฤษฎีบิ๊กแบงหรือการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่นั่นเองเนาะซึ่งการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่นั้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดอนุภาคต่างๆมากมายนั่นเองนะคะเกิดขึ้นเป็นอนุภาคขนาดเล็กนะคะเป็นอนุภาคขนาดเล็กเนี่ยเกิดขึ้นเนาะจากนั้นก็เกิดเป็นการรวมตัวกันเนาะของอนุภาคขนาดเล็กเกิดเป็นธาตุต่างๆนะคะเกิดเป็นธาตุต่างๆเกิดขึ้นโดยที่เอกภพเนี่ยหมายถึงอาณาเขตที่กว้างใหญ่ไพศาลเลยมีส่วนต่างๆของกลุ่มดาวฤกษ์เนบิวลาและก็กาแล็กซี่ต่างๆเนี่ยรวมอยู่ในเอกภพนั่นเองก็คือพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยแทบจะไม่มีที่สิ้นสุดเลยนั่นเองนี่คือความหมายของเอกภพนะคะเขาเชื่อกันว่าเกิดจากการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่นั่นเองเนาะ ทฤษฎีที่สนับสนุนนะการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่หรือ Big Bang นั้นนะฮะอันแรกก็คือกฎของฮับเบิลนั่นเองนะคะเขาเชื่อว่ากาแล็กซี่มีการเคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่องนะฮะออกห่างออกไปทำให้เอกภพมีขนาดกว้างใหญ่ไพศาลมากยิ่งขึ้นนั่นเองตามภาพที่นักเรียนเห็นเลยนะคะตัวนี้ตามภาพนี้ให้นักเรียนจะเห็นว่ากาแล็กซี่พวกนี้นะมันจะมีการเคลื่อนที่ออกห่างจากกันเนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทำให้อาณาเขตของเอกภพเนี่ยมีขนาดกว้างขึ้นนั่นเองนี่คือการขยายตัวของเอกภพนั่นเองนะคะ โดยที่เอกภพเนี่ยก็จะมีการขยายตัวออกไปเรื่อยๆตามระยะห่างของกาแล็กซี่ที่ขยายตัวออกไปนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะทฤษฎีที่สองก็คือการค้นพบนะฮะรังสีไมโครเวฟพื้นหลังนะจากการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยที่มันหลงเหลืออยู่นั่นเองเนาะพอคราวนี้เขามีการผลิตเครื่องมือเนาะที่สามารถรับสัญญาณนะก็คือรับรังสีไมโครเวฟพื้นหลังเนี่ยได้นั่นเองเนาะพอมันมีการระเบิดเนี่ยการเคลื่อนที่ นะของรังสีเนี่ยก็จะเคลื่อนที่มาอย่างโลกนะเคลื่อนที่มาอย่างโลกต่างๆนั่นเองการเคลื่อนที่มาในระยะทางที่ไกลมากเนี่ยทำให้มันใช้ระยะเวลาระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างนานนะมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขามีการสามารถตรวจพบ รังสีคลื่นไมโครเวฟนะฮะรังสีไมโครเวฟเนี่ยพื้นหลังจากอวกาศได้ที่หลงเหลือจากบิ๊กแบงเลยเห็นไหมฮะก็คือใช้ระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยค่อนข้างนานมาจนถึงปัจจุบันที่ มนุษย์เนี่ยสามารถ ผลิตเครื่องที่สามารถ รับสัญญาณเนาะรับรังสี พวกนี้ได้นั่นเองทำให้เขาเชื่อกันว่าตัวเนี้ยมันเป็นรังสีจากการระเบิดของบิ๊กแบงนั่นเองนะคะ ที่หลงเหลืออยู่เนาะ นะ ต่อไปเรามาดูกาแล็กซี่กันดีกว่าเนาะกาแล็กซี่เนี่ยก็เป็นประกอบไปด้วยดาวฤกษ์นะหลายแสนล้านดวงนะแล้วก็เนบิวลาต่างๆสสารต่างๆระหว่างดาวรวมกันเป็นกาแล็กซี่นั่นเองนะคะ โดยที่ประเภทของกาแล็กซี่มีอะไรบ้างจะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆคือกาแล็กซี่ปกติแล้วก็กาแล็กซี่แบบไม่มีรูปแบบนั่นเองนะคะลักษณะหน้าตาแบบไม่มีรูปแบบก็จะเป็นแบบเนี้ยนะคะก็อยู่แบบ มั่วๆออกไปเนาะแบบปกติก็จะแบ่งออกเป็นกาแล็กซี่รี นะเป็นแบบลักษณะรีๆแบบเนี้ยนะคะต่อไปกาแล็กซี่แบบกังหัน โดยที่กาแล็กซี่แบบกังหันเนี่ยจะมี แบ่งออกเป็นสองแบบคือกาแล็กซี่แบบกังหันแบบธรรมดาตัวนี้นะคะแบบธรรมดาแล้วอีกแบบหนึ่งก็คือแบบมีคานตรงนี้นะคะมันจะเป็นคล้ายๆลักษณะเป็นคานแบบเนี้ย เนาะกังหันแบบมีคานตัวนี้นั่นเองนะคะนี่คือ กาแล็กซี่แบบกังหันนั่นเองต่อไปกาแล็กซี่แบบปกติก็แบ่งออกเป็นกาแล็กซี่แบบเลนส์เช่นเดียวกันเนาะแบบเลนส์เช่นเดียวกันนี้เนาะเพราะฉะนั้นหลักๆเลยกาแล็กซี่แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆคือกาแล็กซี่ปกติแล้วก็กาแล็กซี่แบบไม่มีรูปแบบนั่นเองนะโดยที่กาแล็กซี่แบบแบบปกติเนี่ยนะจะแบ่งออกเป็นสามอันก็คือกาแล็กซี่รีกังหันแล้วก็เลนส์นั่นเองนะแบบเลนส์นั่นเองโดยที่กังหันแบ่งออกเป็นสองอันคือกังหันธรรมดาแล้วก็แบบมีคานนั่นเองโอเคนะคะตัวนี้นี่คือการแบ่งประเภทของกาแล็กซี่นะคะโดยที่กาแล็กซี่ทางช้างเผือกนะเป็นกาแล็กซี่แบบกังหันแบบมีคานตรงนี้นั่นเองนะคะเป็นกาแล็กซี่ที่เราอาศัยอยู่ข้างในนะอยู่ข้างในนั่นเองตัวนี้เนาะ จากนั้นเรามาดูองค์ประกอบของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกกันนะคะ กาแล็กซี่ทางช้างเผือกตรงจุดศูนย์กลางเราจะเรียกว่านิวเคลียสนั่นเองนะคะจุดศูนย์กลางตัวนี้เราจะเรียกว่านิวเคลียสเป็นส่วนที่อยู่ตรงกลางมีดาวฤกษ์อยู่หนาแน่นเลยบริเวณนี้นะคะ จากนั้นมาดูส่วนต่อไปส่วนต่อไปจะเป็นในส่วนของจานเราจะเรียกว่าจานเป็นส่วนที่แบนแล้วก็แผ่ออกมาเป็นระนาบนั่นเองตัวนี้นะคะ แผ่ออกมาเป็นระนาบตัวนี้เนาะจากนั้นส่วนต่อไปเราจะเรียกว่าฮาโลหรือฮาโลก็ได้นะคะเป็นส่วนที่อยู่ถัดออกมาเป็นบริเวณที่ล้อมรอบไปด้วยกาแล็กซี่เป็นทรงกลมนั่นเองล้อมรอบกาแล็กซี่เป็นทรงกลมตัวนี้ นะเป็นทรงกลม นะคะต่อไปในส่วนต่อไป ระยะห่างจากจุดศูนย์กลางเนาะห่างออกไป สามหมื่น ปีแสงนะระยะห่างตัวนี้เขาจะเรียกเป็นปีแสงนะคะ สามหมื่น ปีแสงเนี่ยจะพบ ระบบสุริยะที่เราอยู่นั่นเองตัวนี้นะห่างจากจุดศูนย์กลางเนี่ย สามหมื่น ปีแสงเรียกว่าระบบสุริยะนั่นเองโดยที่ในระบบสุริยะก็จะมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางถูกต้องไหมคะอ่าตัวนี้เนาะคราวนี้เรามาดูในส่วนของดาวฤกษ์กันดาวฤกษ์ก็คือดาวที่มี แสงสว่างในตัวเองนั่นเองเขาจะเรียกว่าความส่องสว่างนะคะก็คือพลังงานที่ดาวฤกษ์นั้นเนี่ยปลดปล่อยออกมาในหนึ่งวินาทีต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่นั่นเองนะคะโดยที่เราจะสามารถมองเห็นแสงสว่างของดาวฤกษ์เนี่ยที่มีความสว่างได้ไม่เท่ากันนั่นเองปัจจัยอะไรอะไรบ้างที่ทำให้เราเห็น ความสว่างไม่เท่ากันก็คือตำแหน่งของผู้สังเกต นะคะตำแหน่งของผู้สังเกตถ้าเราอยู่ห่างจากดาวฤกษ์ไม่เท่ากันนะความสว่างมันก็ไม่เท่ากันเช่นเดียวกันต่อไปก็คือขนาดของดาวฤกษ์นะก็ไม่เท่ากันเช่นเดียวกันดาวฤกษ์ที่มีขนาดต่างกันความส่องสว่างก็ต่างกันเช่นเดียวกันนั่นเองนี่คือปัจจัยที่ทำให้ความส่องสว่างของดาวฤกษ์มีค่าไม่เท่ากันนั่นเองนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเนาะถ้าสมมติว่าดาวฤกษ์นะคะที่อยู่ในระยะที่เท่ากันและผู้สังเกตอยู่ในตำแหน่งที่เท่ากันเราจะสามารถบอกได้เนาะว่าอันไหนสว่างมากกว่าอันไหนสว่างน้อยกว่านะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเนาะสมมุติว่า ดาวฤกษ์ตัวเนี้ย สมมุตินะคะดาวฤกษ์ตัวนี้อยู่ ตำแหน่ง A นะคะตำแหน่ง A อีกตัวหนึ่งอยู่ตำแหน่ง B นะคะอยู่ตำแหน่ง B สมมุตินะคะ อ่าแล้วผู้สังเกตอยู่บนโลกตัวนี้นะคะเป็นผู้สังเกต อ่าวาดผู้สังเกตก่อนนะคะอ่าอยู่บนโลก เราอาจจะมองเห็นดาวฤกษ์ A เนี่ยมีความสว่างมากกว่าดาวฤกษ์ B เพราะว่าดาวฤกษ์ A เนี่ยอยู่ใกล้ผู้สังเกตมากกว่านั่นเองนะคะอยู่ใกล้ผู้สังเกตมากกว่าแต่ในความเป็นจริงถ้าสมมุติว่าเราจับดาวฤกษ์ B มาอยู่ในตำแหน่งของดาวฤกษ์ A เช่นเดียวกันนะคะสมมุตินะคะ มาอยู่ในตำแหน่งที่เท่ากัน ดาวฤกษ์ B อาจจะมีความส่องสว่างมากกว่าดาวฤกษ์ A ก็ได้นะคะเนื่องจากมีขนาดใหญ่กว่ามีการปลดปล่อยพลังงานมากกว่านั่นเองนะคะนี่คือปัจจัยที่มีผลต่อตำแหน่งของดาวฤกษ์นั่นเองนะคะตัวนี้เนาะ อ่ะต่อไปเขาจะเรียกว่าโชติมาตรก็คือค่าที่แสดงถึงระดับความส่องสว่างนั่นเองนะคะค่าที่แสดงถึงระดับความส่องสว่างค่าที่บอกว่าตัวไหนสว่างมากตัวไหนสว่างน้อยนั่นเองนะคะก็จะบอกเป็นระดับโชติมาตรนั่นเองนะคะอ่า โดยที่โชติมาตรจะแบ่งออกเป็นสองอันคือโชติมาตรปรากฏ แล้วก็โชติมาตรสมบูรณ์นะคะโชติมาตรปรากฏคืออะไรก็คือโชติมาตรของดาวฤกษ์ที่สังเกตเห็นจากโลกนั่นเองก็คือสังเกตได้จากผู้สังเกตเนี่ยอยู่บนโลกแล้วมองไปปุ๊บบอกว่าสว่างมากสว่างน้อยโดยไม่สนใจระยะห่างของดาวฤกษ์นั่นเองแต่โชติมาตรสมบูรณ์ นะคะโชติมาตรสมบูรณ์คือจะต้องจับดาวฤกษ์มาอยู่ในระยะห่างที่เท่ากันถึงจะบอกได้ว่าตัวนั้นสว่างมากหรือสว่างน้อยนั่นเองโดยจะห่างจากโลกประมาณสิบพาร์เซกนั่นเองโอเคนะคะก็คือจับมาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันแล้วถึงจะบอกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยดาวฤกษ์ดวงไหนสว่างมากสว่างน้อยกว่ากันนั่นเองนะคะนี่คือโชติมาตรปรากฏแล้วก็โชติมาตรสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ต่อไปสีอุณหภูมิแล้วก็ชนิดของสเปกตรัมของดาวฤกษ์นะคะอุณหภูมิของดาวฤกษ์ก็จะมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสีอุณหภูมิผิวแล้วก็ชนิดของสเปกตรัมมาดูสีน้ำเงินก่อนนะคะสีน้ำเงินตัวนี้นะคะอุณหภูมิจะสูงมากกว่า สามหมื่น เคลวินนะสีน้ำเงินตัวนี้เนาะจากนั้นสีน้ำเงินแกมขาวอุณหภูมิจะอยู่ประมาณ หมื่น ถึง สามหมื่น เคลวินนะคะ ต่อไปสีขาวอุณหภูมิอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น เคลวินนะอุณหภูมิจะค่อยๆลดต่ำลงตามสีที่เปลี่ยนไปนะคะขาวแกมเหลืองอุณหภูมิอยู่ที่ หกพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย เคลวินนั่นเองนะคะต่อไปสีเหลืองอุณหภูมิอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ถึง หกพัน เคลวินนะคะสีส้ม สามพันห้าร้อย ถึง สี่พันเก้าร้อย เคลวิน แล้วก็สุดท้ายสีแดงอุณหภูมิอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย เคลวินนั่นเองนะตามความรู้สึกของเราสีแดงควรจะมีอุณหภูมิสูงที่สุดใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะสีและอุณหภูมิผิวของดาวฤกษ์สีน้ำเงินจะมีอุณหภูมิสูงกว่าสีแดงนั่นเองไล่ไปตามนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอุณหภูมิจะไล่จากสูงไปต่ำคือสีน้ำเงินสีน้ำเงินแกมขาวสีขาวสีขาวแกมเหลืองสีเหลืองสีส้มแล้วก็สีแดงนั่นเองตามลำดับเลยนะคะเพราะฉะนั้นตามความรู้สึกของเราเนี่ยสีแดงมันมันควรจะร้อนมากกว่าใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่เลยนะคะเป็นสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ เนาะคราวนี้การกำเนิดของดาวฤกษ์ดาวฤกษ์กำเนิดขึ้นได้อย่างไรนะคะเรามาดูกันเนาะมันเกิดจากสสารภายในเนบิวลาเนี่ยเกิดการยุบตัวนะฮะความดันและอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเกิดเป็นดาวฤกษ์ก่อนเกิดนั่นเองนะจากนั้นเกิดปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์นั่นเองนะคะดาวฤกษ์ก่อนเกิดจึงกลายเป็นดาวฤกษ์นั่นเองในปัจจุบันแต่ดาวฤกษ์เนี่ยนะคะอยู่ในสภาพที่สมดุลมีการปลดปล่อยพลังงานออกมาเป็นเวลานานนั่นเองทำให้เราสามารถมองเห็นแสงของดาวฤกษ์ได้จากการปลดปล่อยพลังงานของดาวฤกษ์นั่นเองนะคะตัวนี้เนาะ อ่ะ วิวัฒนาการของดาวฤกษ์นักเรียนดูตัวนี้ดีๆนะคะเราจะเปรียบเทียบกับมวลของดวงอาทิตย์ถ้าดาวฤกษ์ก่อนเกิดของเราเนี่ยมีมวลอยู่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ถึง เก้า เท่าของดวงอาทิตย์นะคะถึง เก้า เท่าของดวงอาทิตย์วิวัฒนาการของดาวฤกษ์ดวงนี้จะเป็นอย่างไรเราไปดูกันนะคะจะกลายไปเป็นดาวฤกษ์คล้ายดวงอาทิตย์นะลำดับถัดไปก็จะกลายเป็นดาวยักษ์แดง Red Giant นั่นเองนะคะ อ่า Red Giant นั่นเองต่อไปก็จะกลายเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์นั่นเองนะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะกลายเป็นดาวแคระขาวนั่นเองเนาะดาวแคระขาวนี่คือดาวฤกษ์ที่มีมวลอยู่ประมาณเก้าเท่าของดวงอาทิตย์นะคะ แต่ถ้าดาวฤกษ์ก่อนเกิดของเรามีมวลตั้งแต่เก้าถึงยี่สิบห้าเท่าของดวงอาทิตย์วิวัฒนาการของเขาจะกลายไปเป็นดาวยักษ์ใหญ่นะ supergiant นะคะจากนั้นจะกลายไปเป็นดาวยักษ์ใหญ่แดงนะ Red Supergiant เห็นไหมลูกจะต่างกันนะคะจะต่างกันตัวนี้ จากนั้นจะกลายเป็นซูเปอร์โนวาก็คือเกิดการระเบิดนั่นเองนะคะแล้วก็กลายไปเป็นดาวนิวตรอนนะ neutron star เพราะฉะนั้นวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ที่มีมวลไม่เท่ากันนะวิวัฒนาการก็จะเกิดไปแตกต่างกันด้วยเนาะแล้วก็สุดท้ายนะคะดาวฤกษ์ก่อนเกิดที่มีมวลมากกว่า ยี่สิบห้า เท่าของดวงอาทิตย์ วิวัฒนาการของเขาจะกลายไปเป็นดาวยักษ์ใหญ่นะฮะจากนั้นกลายเป็นซูเปอร์โนวาข้ามขั้นไปเลยเห็นไหมลูก ข้ามขั้นไปเลยจากตรงนี้เนาะจากนั้นก็จะเกิดเป็นหลุมดำนั่นเอง black hole นั่นเองเนาะเกิดเป็นหลุมดำนั่นเองนี่คือ วิวัฒนาการของดาวฤกษ์นั่นเองเนาะโอเคสำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ครูก็จะเอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาดูเกี่ยวกับระบบสุริยะกันเนาะคือระบบที่เราอาศัยอยู่ภายในนะว่ามีการกำเนิดเกิดขึ้นได้อย่างไรและมีวิวัฒนาการอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้เท่านี้ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ